สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านแล้ววิถีเรียบง่ายนะครับพี่น้องครับวันนี้ก็ก็ได้เดินทางมาสองช่องนะครับพี่น้องครับเดินทางมาหาคุณแม่ลำไยนะครับพี่น้องครับได้ข่าวว่าคุณแม่ลำไยฝันแล้วนะครับเป็นการฝันที่ดีมากๆเลยนะครับตอนนี้เขาก็เป็นบรรยากาศสดๆครับอยู่บ้านคุณแม่ลำไยนะครับพี่น้องครับเขาจะมาตามเลขความฝันนะครับพี่น้องครับตามแนวทางนะครับวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับคุณแม่ลำไยครับ
สวัสดีจ้าวิถีชาวบ้านวิถีเรียบง่ายเนาะจ้ะ
ครับ ครับมื่อนี้ก็จะได้ข่าวว่าคุณแม่ฝันดี
จ้ะ
แล้วก็จะได้มาตามแนวความฝันเนาะ
จ้ะ
ครับผมลองให้คุณแม่เว้าความฝันตั้งแต่หมดก่อนให้ เอฟ ซี ฟังก่อนเนาะว่าเป็นเป็นไปมาจากไหนมันพลาดอย่างไรแน่นะครับผมครับเชิญคุณแม่ครับ
จ้ะ อาจจะว่า จ้ะสิเว้าความฝันว่าอันนั้นว่าเต่าเข้าบ้านเนาะ
ครับ
ก็ผิดพลาดแน่อยู่ก็คันแม่นตั้งใจเอาดีๆผู้เอาเป็นก็สิเป็นอยู่ก็ว่าเต่าเข้าบ้านเกี่ยวกับบ้านเลขที่เก่าบ่
ครับ
ว่าได้ไปบ้านไปบ้านเก่าอยู่บ้านโนนธาตุ
ครับ
ว่าแม่ใหญ่แล้วก็ว่าผู้เฒ่าก็เป็นเก่าเราตายแล้วก็เป็นศูนย์
อืม
ผู้ตายเป็นศูนย์เก่าศูนย์บ่บัดนี้ว่าบัดนี้ก็เต่ามาเข้าบ้านยามมื้อแลงก็มาว่าเต่าหลังมันเป็นหูเนาะ
ครับ อืม
หลังเป็นหูบัดนี้เอาตัวใดล่ะแม่นะบ้าเต่าก็สี่ขาว่าซั่นดอกบ้านเลขที่มันก็เก่าว่าเก้าศูนย์บ่แต่ว่าหลังเต่ามันเป็นหูหูก็เว้าอยู่หู
อืมเป็นหู ครับ
เออก็ว่าสี่ศูนย์ก็มันผิดแต้มนึงเนาะ
<laughs>
ผิดแต้มนึงก็ในคลิปมีอยู่เออมันขึ้นแต้มนึงมันยิ่งฝันต้องขึ้นแต้มนึงคิดว่าเออบัดนี้มันขึ้นแต้มนึงเป็นห้าศูนย์แม่นบ่ล่ะ
มันขึ้นแต้มหนึ่ง ครับ อืม ครับ
นั่นล่ะเฮาเอาเลขเฮามันเป็นเก้าสี่ศูนย์
แม่น
เออแต่แม่นผู้เอาเป็นก็สี่ศูนย์ห้าศูนย์ซื้อขึ้นซื้อลงแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ก็สิสิได้อยู่แต่ผิดพลาดก็บ่เป็นหยังเอาใหม่พี่น้อง
ครับเป็นเรื่องปกติเนาะ
ปกติเออซื้อขึ้นซื้อลงค่ะผู้เขาซื้อเป็นเขาก็ถือกอยู่
ครับ ครับ
เออมาเขาเรื่องมันฝันเรื่องที่สองเนาะ
หลังจากหลังจาก
หลังจากนั้น
เอ่อคุณคุณแม่หลังจากฝันฝันมื้อใดครับผม
ต้นไม้นี่แม่นบ่
แม่นครับ
ต้นไม้มืออันนี้สิบสามคำพอมันดับสิบสี่เนาะ
อ๋อ ครับ
ฝันมือวันโกนล่ะ
อ๋อครับมันมันมือมือดีเนาะ
เออฝันว่าจ้าฝันว่าได้ไปวัดได้นุ่งขาวห่มขาวไปจำศีล
อื
เดี๋ยวไปจำศีลแล้วก็ไปอันกับข้าวกับน้ำเพิ่นก็มาว่างมามาวัดคือว่าล่ะบัดนี้
ม ครับ
ก็ไปว่าจังได๋ไข่อันแม่ออกก็มาจังบ่ปอกไข่แหน่ให้พระนางปอกไข่เฮ็ดจังได๋น้อนี่ว่าตั้งบ่ตั้งเฮ็ดนำล่ะ
อืม ครับ
ก็ว่าผู้ใดไปวัดก็อย่าลืมเด้อไข่นั่นปอกไข่แหน่ถึงเฮาบ่พาก็บ่เป็นหยังเพราะเพิ่นเอากระสอนซับมันเรื่องจริงเนาะตัวนี้
อืม ครับ ครับ
เออฟ้าวจังได๋ก็ต้องปอกแน่ล่ะไข่พระเพิ่นมีศีลกินเจเราไปนั่งปอกเราก็บ่แม่นบัดนี้ก็เลยได้มีอันจัดพาเขาพระน้ำไปถวายพระ
ครับ
อืมเมียนทั้งไข่ทั้งหยังหมดทุกอย่างล่ะไปถวายบัดจังได๋จังสิแน่แต่บัดนี้พระก็รับอาหารแล้วแต่พระครูมาพระจดหอดเณรหอดแม่ขาวบัดนี้
อืม ครับ
เออไข่ต้องแรงต้องแรงมากว่าจะได้ใจสิแม่นแต่จังสิมาเจาะจงแต่เหลืออยู่สี่หน่วยตำกันตกแตกแตกมาไข่
อื
ก็ฝันนะในความฝันเนาะว่า
ครับแต่ว่าไข่นี่ปอกเรียบร้อยเนาะ
ว่าใครเพิ่นก็ปอกเรียบร้อยแต่ผู้ขาแล้วเป็นคนปอกปอกแล้วมามาประเคนพระ
อืม ครับ
มาถวายพระ บัดมาหลับมาหลับมาจังใดจะมามีสี่หน่วยเขารออันเฮี้ยงกันมาแม่ขาวก็เลยอยู่สามคนบัดนี้
โอ
คือ้มันสิแน่แท้ว่าซั่นดอกเออก็เลยว่า
ครับ
วันนี้ว่าอันนั้นอันใครมันก็เป็นศูนย์ แม่ยิ่งกับน้ำซีว่าสี่ศูนย์บ่ว่าซั่นสี่ศูนย์บ่สี่ศูนย์สี่หนึ่งบ่ใครมันเป็นหนึ่งก็เป็นได้เนาะ
อืม ครับ
ค่ะแต่ว่าอันนั้น ห้าสี่ศูนย์เพราะว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วก็ว่าฝันดีตืมนะก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ห้าสี่ศูนย์เลขท้ายมัน
โอ้
อืมเพราะว่าฝันดีนะ
หมายถึงว่า ลอตเตอรี่เขาซื้อก่อนบ่
ลอตเตอรี่ซื้อก่อน
ก่อนสิมาฝันแม่นบ่
ก่อนสิมาฝัน
โอ้
ซื้อไว้ก่อนบ่ฮู้ว่าตัวใดดอกก็ซื้อไว้
โอ้
ก็ซื้อไว้นะ
คนแม่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ตัวใด
ซื้อห้าสี่ศูนย์
โอ้เหมือนมาฝันก็ถือว่ามา
มาฝันก็ว่าได้ไปวัดนั่นติ
ครับผม
เดี๋ยวเลข เบิ่งเลยบ่
อืม ครับให้คุณแม่ย้ำมาไกลๆดู โอ้นะครับพี่น้องครับ ห้าสี่ศูนย์ครับพี่น้องครับห้าสี่ศูนย์เนาะ
มาปัด แค่ห้าสี่ศูนย์บัดนี้ก็เอาสี่หนึ่งหนึ่งสี่นำติ
ครับ ครับ
เพื่อซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
อ๋อหลังจากนั้นคุณแม่ ไปซื้อลอตเตอรี่แล้วก็มาฝันเนาะ
แนวฝันตืมอีก
ฝันตืม
ก็ว่าว่าฝันดีล่ะ
ครับ
จ้ะ วันนี้มันเป็นเลขห้าสี่ศูนย์บัดนี้เขาจะเอาสี่หนึ่งหนึ่งสี่นำบ่
อืม
มันต้องขึ้นต้องลงนำเนี่ยเป็นแม่ยิ่งนะคิดว่า
ครับ ครับ
เอาตามนั้นบ่ว่าฝันดีได้นี่ เราบ่ต้องแปลหลายแปลหลายมันก็สิหลายโต
ครับ ครับแม่นอยู่ครับ
เอาตามนี้บ่
ครับ ครับเพราะยังก็ให้คุณแม่เว้า ความฝันต่อได้ คือจบแล้วความฝัน
ก็จบส่ำนี้ล่ะ
โอ้ความความฝันหมายถึงว่า
จ้ะ
เอ่อได้ห้าสี่ศูนย์เนาะ
จ้ะห้าสี่ศูนย์
ครับ
บัดนี้ก็มากนำละว่าอันนี้บางเทื่อก็เป็นศูนย์ก็เป็นไข่มันเป็นหน่วยหนึ่งเด้แต่มันมีสี่อยู่
อืม
ว่าสี่หน่วยนะ
มีสี่ แต่คุณแม่เอา
เป็นหนึ่งก็ได้เป็นศูนย์ก็ได้เอาสองอย่างล่ะ
ได้ได้ได้พาเครื่องบ่
บ่ท่านได้พาท่านได้กินแล้วมันก็ตื่นก่อน
โอ้ยตื่นก่อน
ตื่นตื่นก่อน
ครับ
วันนี้ก็จะเอาอันสี่หนึ่งหนึ่งสี่นำเป็นเหล็กรางบ่ว่าซั่นดอก
อืมครับ
ผลมาสุดท้าย
ครับผม
ก็ว่ามัก โตเลขสามโตเลขบนก็เป็นอันนั้นห้าสี่ศูนย์เลขล่างเอาสี่หนึ่ง
หาหานี่มาแต่ไสมามาจากไหนครับ
ฮะ
โต๊ะเลขหานี่
เลขห้า
ครับมาจากไหน
เลขห้ากะว่าอันนั้น มือเฮาติ
โอ้มือ
เออมือ
ไปเอามือ
มือเขาจับไข่มันบ่เฮาถวายพระนะแต่ว่าเฮาบ่ต้องแปลพระเป็นแปดนำก็ได้
อืม เออนั่น
คือว่ามือมือเฮายกถวายพระจังซี่นะ แต่มาจังซี่แน่แต่จนมันพระคุณเจ้ารับมาแล้วจนเณรจนแม่ขาวมาหอดมาหอดอันแม่นี่คนสุดท้าย
อืม
เออก็ว่าเลยอ่ะอ่ะเหลือเท่าใดเหลือคนละลูกล่ะเพิ่นก็ว่าแม่เขาพระกรนักเลยย่อมือไปรับเอามาเออสี่กับสี่ติคนละหน่วยคือเก่า <laughs> ก็เป็นหนึ่งบ่วันนี้ขึ้นว่านะทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งเขาก็เอาทั้งสองอย่างนะ
อืม ครับ อืม ครับ
เอาตามนั้นติ
เดี๋ยวเอาให้คุณแม่เขียนให้
เขียนเนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณแม่เขียนให้ให้เลย
ถ้าตามนั้นล่ะ เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
เอากับหัวตัวเล็กจะออกตัวใดเนาะ
แม่นตัวใดมันจะออกตัวใดเฮาก็บ่ฮู้ตามความฝันนั่นล่ะ แต่ว่าไปว่าคือบ่มีแปดเนาะจะเอาหยังหลายแท้
แม่นครับ เป็นทั้งเงาแล้วคุณแม่
นี่เนาะ
ครับ อ่ะ รัฐบาลไทยนะครับพี่น้องครับหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
จะเอา
แปดนะครับพี่น้องครับ ห้าสี่ศูนย์แล้วก็สี่หนึ่ง เลขเด็ด แม่ครูลำไยครับพี่น้องครับ
กัดไว้ทั้งขึ้นทั้งลงนะคือมื้อนั้นที่ว่าเตาเป็นหูเป็นหู
อืม คุณแม่ว่ามีแปดมีหยังนี่
บ่ต้องเว้าดอกตัวแปด
โอ้แต่บ่ต้องเอาบ่เอาสำเนียงเนาะคุณแม่เนาะ
แต่เอาซ้ำนี่ล่ะสิว่าหลายโตแห้งบ่มีเงินพี่น้องบ่บ่อันก็มันสิถือมันก็ถือคือเก่าหั่นล่ะ
แม่น เอา ให้คุณแม่สรุป
สรุปให้ฟังใหม่
ตัวเลขอยู่ใน
ต้นนี้ก็ฝันว่ามือเฮาไปจับพระถาดไข่เนาะ
ครับ
พระถาดไข่ว่าอันผู้สุดท้ายพอดี เออไข่มันก็เป็นศูนย์ว่าซั่นแม่ยิงเฮาก็นำสี่
อืม
ว่ามือหาเฮาไปเดเอาถาดไข่
ครับผม
คิดว่าเฮาก็เป็นห้าสี่ศูนย์วันนี้สี่หนึ่งหนึ่งสี่บัดห้า
ครับ
อันนั้นไข่มันเป็นหนึ่งเด้ เฮาก็เอาทั้งสองอย่างแหละบัดห้ามันขึ้นมันลงแต้มหนึ่งนะ
ครับ เดี๋ยวให้คุณแม่เขียนสี่ศูนย์ต้องเนี่ยสี่ศูนย์ศูนย์สี่ให้กลับให้เพิ่นเลย
เออ สี่ศูนย์ศูนย์สี่เนาะ
ครับ
อย่าว่าหลายเด้อพี่น้อง
แม่น
มันบ่มีหางมาสู่บ่สุอย่างตัว
แม่น
สื่อจะมันได้เห็นตัว
ถือว่า แม่น
<laughs> สื่อจะมันรวยไปหยัง
แล้วก็จะมาตาม
จ้า
ให้ประจำครับ
นี่ล่ะนี่ ตามนี่ล่ะพี่น้อง
หาหานี่คือมือเนาะ
จ้ามือก็หา
คุณแม่แปลออกมาว่าหานี่คือมือ
จ้า
สี่นี่คือไข่สี่หน่วย
ไข่มันสี่หน่วยอยู่แล้ว
แล้วก็ไข่มันคือกลมๆก็ต้องเป็นศูนย์
เป็นศูนย์ จ้า
ครับก็ได้มาสามตัว
ปัญหามันหยัดเป็นหนึ่งน้ำบ่บ่แน่
หาสี่ศูนย์แล้วก็ สี่หนึ่งนำแต่มันมีขึ้นมีลง
จ้า จ้ามันมีขึ้นมีลงคือมันนั่น
ผู้หญิงพันลงผู้ชายพันขึ้นบ่
แม่นไม่ยังพันขึ้น
โอ้ผู้หญิงผู้หญิงพันขึ้นผู้ชายพันลง
แม่นเพิ่นวางซั่นล่ะบางเทื่อก็
นะครับ
อันนั้นด้นมาฝันแต่แต่มันมันคือบ่ออกปออกแล้วนานตัวก็ว่าเต่ามีหูมีหูอยู่
เออนั่นดีเนาะ
<laughs> มีหูคือบ่เอาศูนย์ใส่
ศูนย์ใส่เนาะ
คือบ่เอาศูนย์ใส่ว่างั้นแหมเขาเว้าถึงอยู่ได้เบิ่งในคลิป
โอ้ นั่นดี ครับ
คลิปมีอยู่เป็นพยานได้อยู่ว่าอันเต่ามันมีหูมีหูนะหูเป็นศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์แม่นมาเอาก็ได้ติ
อืม ของเราแต่ละห้อยหกสี่ศูนย์
ห้า
หา
เก้าสี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์ว่าเต่าหลังมันมีหู
โอ้เก้าสี่ศูนย์เนาะ ครับผม
นั่นล่ะเอาตามนั้นบัดนี้มันออกมาแล้วเอ๊ะว่าไอ้ผู้แนวก็สิว่าอันเต่านี่มันมีหูอยู่ข้างหลังก็เป็นศูนย์ติบอกว่านั่นล่ะ
อ่าเป็นศูนย์เนาะ
มันมีคลิปเป็นอันหลักฐานได้
อืม ครับ เอา
ตามนั่นล่ะ
ถือว่าคุณแม่กับฟัน
ฝันดีฝันย่างคักล่ะว่าฝันย่างคักล่ะว่าดีคักล่ะเนาะ
อืม ใน
ฝันตืม
ตัวเลขนี่คุณแม่วงกลมให้แน่แน่ได้บ่ครับ
ของผมเนาะ
อืมเอาวงวงกลมเด็ดๆเลย
สามต้นนี่ก็มักคือกันมักแห้ง
อืม ครับ อ่าโอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้คุณแม่ ให้พร เอฟ ซี เนี่ยครับ
จ้ะ จ้าตุ เอฟ ซี ขออันนั้น ขอให้ เอฟ ซี โชคดีโชคหมาน ให้ร่ำให้รวยมีเงินมีทองเงินไหลกองทองไหลมาจะขาดจะเกินเหมือนใส่น้ำเด้อ วิถีชาวบ้านกับวิถีเรียบง่าย
แล้วก็เอฟซีเนาะ
ให้เป็นเดยอดยอดวิวหลายๆให้กดไลค์กดแชร์ให้หลายๆเด้อจ้า
เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วโลก
เอฟซีทั่วประเทศทั่วโลกเด้อจ้า
ครับ
จะเป็นแค่แนวทางความฝันเนาะพี่น้อง
ครับ
เออลองซื้อเบิ่ง
ครับ
เออบ่ให้ว่าเสี่ยงเด้อซื้อ
โอ
จ้าให้ซื้อเบิ่ง
้ ให้ซื้อเบิ่ง
ให้ซื้อเบิ่งให้ซื้อเอานั่นละ บ่ให้ว่าเสี่ยงอันเสี่ยงบ่ต้องให้เว้าให้มาซื้อเอาไปนอนฝันเบิ่งไปเสี่ยงมันเสี่ยง
มันสิเสี่ยงเนาะ
ให้พี่น้องไปจับใจไปซื้อเบิ่ง
อืม ครับ
มีน้อยซื้อตามน้อยมีหลายซื้อตามหลายแล้วแต่เนาะแล้วแต่บุญแล้วแต่หมู่เฮาสร้างมาบ่แน่นอนดอกผู้นี้ก็
ครับ
แต่แนมเห็นก็บ่ซื้อก็สิบ่ได้
ครับเราก็มองว่าเลขเสียวตัวใดเนาะคุณแม่เนาะ
แล้วแต่บุญ แม่นแม่นจ้ะ
เราก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จ้ะ
ครับเราก็เฮ็ดเป็นแค่แนวทาง
ค่ะ
นะครับผม
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อให้ได้ถือเลขถือหวยรวยลอตเตอรี่นำกัน
ครับ
อย่าถิ่มอย่าปากันถือบ่ถือก็อย่าถิ่มปากัน
ครับผม
ไปนำกันคือเก่าเนาะ
ไปกันคือเขาครับผม
จ้ะ สาธุ
ครับที่นี่วิถีชาวบ้านแล้วก็วิธีเรียบง่ายต้องขอขอบคุณคุณแม่ลำไยนะครับที่ที่มาให้แนวทางเป็นเลขความฝันก็ถือว่าเป็นความฝันที่ฝันดี
จ้ะ จ้ะ
ฝันแม่นถ้าฝันจังซี่ก็มีโอกาส เนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะมีโอกาส
ครับก็ที่ขาดบ่ได้เลยก็ เอฟ ซี นะครับพี่น้องเขามาเบิ่งเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม
จ้ะ จ้ะ
ไป เอฟ ซี เฮงๆปังๆเข้าสามตัวตรงๆ ไปในกันสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า